สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนกันยายน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 15 กันยายนเป็นธาตุไฟ ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะต้องหยุดนิ่ง ได้แค่มองไปมองมาหรือไม่ก็เจอแต่คนสรรเสริญนะคะสรรเสริญทางลบประมาณคุณเนี่ยจะต้องโดนคนด่า คุณจะต้องโดนคนดูถูกมา คุณจะต้องรู้สึกแบบว่าอุ้ยไอ้หน้าอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้หรอกอุ้ยอย่างนี้อุ้ยอย่างนั้นโอ้โหเยอะแยะไปหมดดีนะคะที่เราโดนคนดูถูก คนที่ดูถูกเนี่ยเขารู้ว่าเราเป็นอย่างเงี้ยเขารู้ดีกว่าตัวเราใช่ไหมคะเราลองมาดูที่ว่าที่เขาดูถูกเนี่ยมันจริงป่ะแล้วจริงเราแก้ไขมันติดแฮงแมนอยู่นี่แหละค่ะเราแก้ไขตัวเราเลยจะได้สู้เราเห็นไพ่ของคุณว่าคุณเนี่ยไปได้สวยเลยแต่เพียงแต่คุณต้องรู้จุดอ่อนจุดบอดของตัวคุณเองก่อนว่าเอ๊ะทำไมเราถึงมาอยู่ที่แฮงแมนอ๋อโรคระบาดไงออร่าไม่เห็นจะต้องถามฉันเลยยุคนี้ใครเขาจะมาอยู่เฉยๆแล้วไม่ทำมาหากินละเธอฉันไม่ได้ไปไหนก็รู้แล้วสิคุณก็วางแผนสิคุณจะทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยคุณก็ทำไปคุณจะได้ไม่ต้องมานั่งติดแฮงแมนอยู่ไงคะทำงานของเราที่เราทำได้ถึงเราจะติดแฮงแมนติดอยู่ในบ้านติดอยู่ไม่ไปไหนคนจะมาดูถูกคนจะมาดูแคลนก็ช่างเขาอะไรเขาไม่ใช่เราถูกไหมเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจใครอยากดูถูกก็ดูถูกไปเดี๋ยวก็เข้าตัวดูถูกแล้วไม่ทำกินอ่ะคุณลองคิดดูเอาเหอะไปเที่ยวดูถูกคนนู้นคนนี้เขาแล้วตัวเองไม่รู้จักทำมาหากินแล้วจะเป็นไงคะ ไปด่าเขาเดี๋ยวน้ำลายก็แห้งคุณเชื่อสิเขาต้องกินถูกไหมต้องกินแล้วทำไงอ่ะก็ไม่มีจะกินใช่ไหมก็ต้องไปหานายเดี๋ยวนายก็ต้องให้แล้วต้องทำไงก็ต้องเลียแล้วน้ำลายที่ไหนมาเลียใช่ป่ะเพราะมันแห้งไปแล้วนายก็ต้องสันหลังวะอีกนิดนึงอะว่าเฮ้ยจะต้องเตรียมเงินเนี่ยแล้วอย่าไปด่าเขามากเว้ยเดี๋ยวไม่มีตังค์สำรองนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับราศีสิงห์นะเพราะไอ้คนที่เขามาด่าเราเนี่ยเขามาด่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 าเดี๋ยวเขาก็ไปค่ะเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาด่าเสร็จเขาได้ตังค์ไงเขาก็ไปเราก็ฟังไปยังไงเราก็ห้อยหูให้เขาด่าอยู่แล้วนี่ยังไงมันก็พบกับการสภาวะหยุดนิ่งอยู่แล้วใช่ไหมมันห้ามไม่ได้ที่จะต้องหยุดนิ่งอ่ะตรงนี้ต้องหยุดนิ่งจะต้องโดนด่าเอาก็ด่าไปคุณก็ใช้ขันติของพุทธเจ้าสิคะคุณลองไปดูแล้วคุณลองเอามาใช้สิคะมันได้ผลจริงๆถ้าคุณไม่ลองคุณจะไม่รู้นะชาวราศีสิงห์ท่านเนี่ยที่เรากำลังเอ่ยถึงอยู่เนี่ยคุณจะต้องติดปัญหาไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ต้องโดนคนด่าคนชี้หน้าด่าตลอดเวลาสิงห์คือคุณนะออร่ามันด่าเราอะแล้วดีไหมอะดีค่ะมันดีกับคุณมันเป็นการสะเดาะเคราะห์อย่างหนึ่งนะคะการที่เราโดนด่าหรืออะไรเงี้ยหลายปากมาช่วยด่าช่วยด่าช่วยด่าเงี้ยเราจะสะเดาะเคราะห์ไอ้เรื่องบางเรื่องเนี่ยได้เคราะห์นั้นนะมันจะเบาลงนะคะไอ้ที่มันหนักๆเนี่ยเราจะไม่ได้โดนเพราะเราโดนการติฉินนินทาด่ากล่าวให้เสียหายเสียชื่อเสียเสียงเราจะหมดเวรหมดกรรมบางตัวไปที่เราเคยกระทำไว้นะคะต่อไปนะคะสิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบเขาได้ราชาถ้วยเขาบอกว่าเบื่อมากๆเลยอะความใจเย็นของราชาถ้วยเนี่ยช้าจริงๆเลยช้าจนจะเป็นน้ำแข็งใช่ที่เขาหันมาเนี่ยเป็นปูนปั้นสตาฟไว้นะแต่คุณไม่รู้หรอกเครื่องหน้าเขามองสิ่งใดเขามองไกลเขามองการไกล การที่เขามองการไกลเนี่ยเวลาเราจะใช้อะไรใช่ไหมคะมันต้องเตรียมให้พร้อมแล้วไปเราไม่ได้ไปคนเดียวแล้วเขาไม่ได้ไปคนเดียวเขาจะต้องเอาคนที่ตามข้างหลังเขาไปด้วยไงเพราะฉะนั้นมันต้องรอบคอบคุณเห็นไหมคะภูเขาข้างหน้ามีเรือมีน้ำแข็งแล้วถ้าเกิดน้ำแข็งละลายอ่ะเรือหล่นมาทับคนล่ะใช่ไหมลื่นลงมาล่ะจะทำยังไงเพราะฉะนั้นเขาต้องประเมินการคือความเสียหายที่มันมีเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่เขาต้องรับได้เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆกับเขานะคะเขาก็เป็นผู้ใหญ่ใจบุญเขาก็คอยช่วยเหลือคุณเขาก็คอยเอื้ออำนวยเอื้ออาทรกับคุณนะชาวราศีสิงห์ท่านเนี้ยเราจะบอกไว้ก่อนเขาก็ มีสิ่งที่ดีของเขาอะนะที่คุณก็รู้สึกว่าแมนดีว่ะคุณก็ยังรู้สึกแบบนี้ได้นี่ต่อไปนะคะสิ่งที่คุณคาดหวังก็คือ the world ฉันอยากเห็นความเจริญรุ่งเรืองฉันอยากเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันผ่านไปได้ฉันอยากให้โลกเนี่ยมันศิวิไลได้แล้วว่ามันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยฉันคิดถึงความเจริญรุ่งเรืองเลยนะคือไปไหนก็ไปได้ไม่ติดไม่ขัดสิ่งใดเลยนะการออกเดินทางการท่องเที่ยวการอยากทำอะไรก็ได้ทำสิ่งที่ดีๆเราอยากให้มันเกิดเนี่ยในราศีสิงห์นะคะเขาอยากให้มันเกิดแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่งอกงามเพราะว่ารายได้จะได้มีหลายๆสิ่งมันหยุดนิ่งนานแล้วก็ตัวเขาก็เป็นแฮงแมนด้วยอย่างเงี้ยแล้วโดนด่าด้วยอะไรด้วยก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะเชื่อล่าเถอะวันนี้คุณไม่ค่อยชอบแต่วันหน้าคุณจะรู้สึกว่านั่นไงที่มันด่าเราไว้อะที่มันด่าเราไว้เห็นไหมวันนี้เป็นไงโอ้โหมันมาชมเราใหญ่คุณจำหน้าไว้คนที่ด่าคุณอะคุณจำหน้าไว้แล้วคุณเลคเชอร์ไว้เลยนะว่าใครพูดอะไรไว้แล้วเดี๋ยวประมาณอีกสักเดือน2เดือนหรือไม่ต้องอะสิ้นปีเนี่ยคุณมาดูแล้วคุณมาดูหน้าคนพวกนี้ว่าจะเหลือหน้ากี่นิ้วนะคะคุณลองมาดูคนพวกนี้ไม่มีอะไรค่ะมีแต่เรื่องของผลประโยชน์ต่อไปนะคะอดีตที่ผ่านมานานแล้วเนี่ยคนนี้เขาได้4เหรียญคือเฝ้ารอคอยมาตั้งนานแล้วคิดทำบางอย่างอ่ะวางแผนมาตลอดอ่ะคือวางแผนไม่เห็นภูเขาใช่ไหมเขาวางแผนที่จะขึ้นภูเขานะมองไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยอ่ะมองไปเลยว่าถ้าฉันจะขึ้นไปตรงนี้ฉันต้องใช้อะไรมากถามว่าเขาขึ้นสำเร็จไหม เราตอบไม่ได้นะว่าขึ้นสำเร็จไหมเพราะว่าไอ้ตัวที่อดีตที่ผ่านมาไม่นานเนี่ยเป็น The Moon เขามีความกลัวเขามีความกังวลเขามีความวิตกกังวลแล้วเขามองอะไรไม่ชัดเจนผ่านมาไม่นานนี่เองเพราะเขาไม่ตอบออร่าว่าเขาขึ้นเขาสำเร็จไหมเนี่ยไม่ได้ตอบออร่านะแต่มาบอกในเรื่องของว่าเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ได้สำเร็จตามที่ใจเขามุ่งหวังในใบสุดท้ายไงคะอดีตที่ไม่นานมาเนี้ยคือ3เดือนถึง1ปีเนี่ยเขาจะเกิดการวิตกกังวลแล้วมันทำให้จิตเขาตกไงฮะตัวราศีสิงห์เนี่ยจิตตกโดนด่าตัวเองอะไม่มีความสุขหรอกแต่ไม่ได้คิดอะไรมากนะต้องบอกว่าไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าอยากด่าก็ด่าไปอยากพูดอะไรก็พูดไปอะไรสวนได้ฉันก็สวนความวิตกกังวลมองอะไรมันก็ไม่ชัดเจนอะไรที่บอกไปแล้วมันก็ไม่ได้อะไรที่บอกไปแล้วมันก็ดันไม่ใช่อีกเกิดการหักหลังกันกระทันหันคุณต้องเข้าใจนะธุรกิจเนี่ยเหลี่ยมของมันนิดนิดหน่อยหน่อยเพื่อที่จะเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองคุณต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนถ้าคุณเข้าใจคุณจะเข้าใจเลยว่า จะทำอะไรก็แล้วแต่บางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นที่เราต้องพูดไปสักทั้งหมดเก็บไว้สักหน่อยนึงเราพูดน้ำได้แต่เนื้อที่มันสำคัญอ่ะเราไม่จำเป็นต้องพูดนะคะเพราะว่าพอพูดดักปุ๊บมันจะเกิดอาการเป็นยังไงคะงานที่เราทำไว้พลาดคุณอย่าลืมนะวันนี้ศัตรูมันเยอะพอศัตรูมันเยอะเพราะอะไรคุณกำลังจะสำเร็จคุณกำลังจะก้าวไปในสิ่งที่มันสวยงามกันเพราะฉะนั้นศัตรูมันต้องมีอยู่แล้วแล้วมันจะทำไงก็ลดความน่าเชื่อถือเนี่ยค่ะมันคือการที่ทำให้เราเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตก็ลดความน่าเชื่อถือซะเขาเรียกว่าสกัดดาวรุ่งอะนะคะมันจะมีของมันทุกการทำงานอะนะคะมันมีมาตลอดออร่าก็เจอมาตลอดเห็นมาตลอดเหมือนกันเห็นมานานแล้วไอ้การสกัดดาวรุ่งเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เห็นแล้วทำไงอะบางคนเนี่ยเมื่อสมัยก่อนเนี่ยการสื่อสารไม่มีเยอะแบบนี้ก็จะเชื่อตามๆกันแต่เดี๋ยวนี้มันดีตรงที่ว่ามันมี 4G 5G มาแล้วไงฮะฉายซ้ำฉายซากอยู่นั่นอะคุณพูดอะไรเมื่ออดีตฉายกลับมากับปัจจุบันอะคุณทำอะไรเห็นไหมฮะแล้วมันเสียคนไหมบอกแล้วว่าตั้งหลักก็ตั้งให้มันตรงเข้าไว้ยิ่งเราเป็นคนโตๆนะคะเราต้องเตือนเลยพูดสิ่งใดไว้ก็ทำสิ่งนั้นทำให้มันถูกถ้าไหนมันไม่ใช่หลักการที่ดีไม่ต้องไปทำมัน อย่าไปทำมันเสียชื่อเสียงวงตระกูลไปหมดแล้วภาพนั้นมันจะอยู่ตลอดไปเขาไม่ได้แกล้งคุณนี่คุณพูดของคุณเองถูกไหมเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เขาได้2ถ้วยเขาบอกว่าคุณจะเจอเนื้อคู่นะโอ้โหชาวราศีสิงห์ในวิกฤตมีโอกาสนะเนี่ยคุณจะเจอเนื้อคู่คุณจะได้คู่ครองที่ดีอ่ะเหมาะสมกับคุณมากๆเลยชาวราศีสิงห์แสดงความยินดีกับคุณด้วยแล้วกันว่าโอ้โหเขาจะได้เจอเนื้อคู่เร็วๆนี้ละเมื่อไหร่อะออร่ายังไม่ถึงกันยานะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องระวังเดลต้าก่อนที่จะเจอเนื้อคู่เนี่ยใจเย็นๆรอก่อนให้ถึงกันยาก่อนแล้วค่อยว่ากันเนื้อคู่คุณจะมานู่นแหละกันยาเนี่ยต่อไปนะคะปัญหาที่เขาอยากจะแก้ไขเนี่ยเขาได้4ดาบการหยุดนิ่งแบบเนี้ยเมื่อไหร่มันจะจบเสียทีละออร่าลองบอกฉันสิฉันจะแก้ไขยังไงได้มั่งที่ไม่ให้มันมาหยุดนิ่งสตาร์ทแบบโอ้โหไปไหนไม่ได้กระดุกกระดิกไม่ได้อะไรกระดุกกระดิกเดี๋ยวก็ไปเจอไอ้นู่นเดี๋ยวก็ไปเจอไอ้นี่ฉันจะต้องนอนพักอย่างเงี้ยอีกนานไหมเนี่ยเซ็งอ่ะมันทำอะไรไม่ได้เข้าใจไหมแนวทางแก้ไขบอกมาเลยว่า Strength คุณต้องกล้าที่จะปกป้องทำสิ่งที่มันถูกต้องแล้วคุณต้องกล้าที่จะผ่านมันไปให้ได้ก็หมายถึงว่าเราไม่ได้จำเป็นที่เอามานอนนิ่งๆเราก็ออกไปไหนเราก็ออกไปได้เดินไปไหนเราก็เดินไปได้แต่เราต้องสวมแมสล้างเจลแอลกอฮอล์ไม่ใช่กลัวซะจนทำอะไรไม่ได้ไปไหนมาไหนเราก็ยังไปได้ตามปกตินะคะเพียงแต่ว่าเราไม่ไปในช่วงที่มันมีคนเยอะๆเราต้องเลี่ยงคนเยอะๆแล้วเรารู้ว่า ตรงเนี้ยสีแดงนะเราก็ต้องเลี่ยงไม่ไปเราไปที่ที่มันปลอดภัยอ่ะเขามีการห้ามระยะเวลาก็เป็นกลางคืนก็มันก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอเวลากลางคืนก็ไม่ต้องออกไหนมันก็ถูกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอมันก็ต้องพักผ่อนเอาแรงไว้ทำงานพรุ่งนี้กลางค่ำกลางคืนจะได้อยู่กับครอบครัวจะได้ดูแลคนในบ้านดูแลพ่อดูแลแม่ดูแลลูกก็มีเวลาให้กันในครอบครัวป้องกันอย่างดีต้องระวังให้มากกว่าเดิมไงฮะเราได้อะไรมาคะจากโควิดเราได้ความรอบคอบเราได้ความระมัดระวังเราได้การที่ไม่ประมาทในชีวิตไม่ใช่บอกว่าอุ้ยโควิดมันดีมันทำให้เราเป็นอย่างนี้ มันดีเป็นบางอย่างนะคะ มันไม่ใช่ดีทุกอย่าง ได้คนที่เขาติดไปเนี่ยเขาจะเสียใจไงคะ เดี๋ยวเขาจะบอกโอ้โหมันดีอะไรฉันติดเนี่ยปลอดหายเนี่ยให้มันไม่มีโอกาสได้ติด และไอ้คนที่ติดมันเป็นเพราะอะไรมันถึงไปติดมา เสี่ยงแบบไหนอะไรยังไง คุณไปทำอะไรที่ไหนมา อีกหลายๆคนประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้ติดโควิดนะคะ เพราะว่าเขาเชื่อฟังในมาตรการของรัฐไงคะคือไม่ไปที่ที่มีบุคคลเยอะๆ ล้างมือตลอดและก็ล้างมือบ่อยๆ นั่นแหละค่ะ เราจะพ้นภัย เพราะฉะนั้นหลายคนก็ไม่ได้ติด หลายคนก็ยังปลอดภัยอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาติดกันทั้งประเทศไม่ใช่นะคะ คนที่ไม่ปฏิบัติตาม นั่นแหละค่ะ คุณไม่รักษากฎ คุณไม่รักษาวินัยของตัวคุณเอง คุณถึงได้ติดมันมา หรือไม่คุณบอกโอ๊ยออร่าฉันติดเนี่ย ฉันรักษาฉันทุกสิ่งทุกอย่างฉันเป็นไปหมดใช่เหรอ กลับไปดูก่อนว่าตัวเราเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า แล้วเราค่อยมานั่งบอกว่าโอ๊ยฉันติดเพราะว่าฉันป้องกัน safe สุดๆเลยอย่างเงี้ย ฉันยังติดเลยอย่างเงี้ย ก็ว่ากันไปว่าไปติดยังไงแบบไหนนะคะ ไปทำอะไรมา เดี๋ยวมันก็เจอไทม์ไลน์เองอะค่ะ แล้วสุดท้ายก็จะบอกว่าอ๋อพอดีฉันถอดตอนที่ฉันกินข้าวกับแฟนอะเห็นไหมคะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ คนเรา คือไม่หาตัวเองก่อน แต่จะโทษคนอื่นไว้ก่อน ว่าเป็นเพราะมัน แต่พอด่าเขาไปเรียบร้อยแล้วมันนึกออกว่าเฮ้ยวันนั้นเราไปกินข้าวกับแฟนเรานี่หว่า แล้วเราไม่ได้สวมแมส เห็นไหมคะ ด่าเขาไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่ามันเป็นอันตรายมากนะคะ เวลาที่คุณจะไปใส่ความใครเขาสักคน หรือคุณจะไปด่าใครสักคนเนี่ย คุณยอมรับกับการกระทำของคุณแล้วใช่ไหม และผลที่จะตามมาคุณยอมรับแล้วใช่ไหม ต่อไปนะคะ สิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจ อัศวินถือไม้เท้าเดี๋ยวถ้าทำอะไรได้นะ ฉันจะออกไปทำการค้าเนี่ยให้มันทั่วทั้งทุกจังหวัดเลยนะ ฉันจะไปทำตรงนู้น ฉันจะ คือตอนเนี้ย <laughs> อยู่เฉยๆไง นึกว่าจะไปทำการค้าจะไปต่อยอดตรงนั้นจะไปต่อยอดตรงนี้จะไปบุกตลาดตรงนั้นจะไปบุกตลาดตรงเห็นอะไรเป็นการค้าไปหมดเลยอะนะเวลาเนี้ยเพราะอะไรว่าตัวเองคือนิ่งๆไงเราเห็นไงเฮ้ยอันนี้มันทำกำไรได้เฮ้ยอันนั้นมันสร้างเงินได้ตัวสุดท้ายนะคะ10เหรียญบทสรุปเลยนะคุณนี่โชคดีสุดๆเลยนะเดือนกันยายนเนี่ยคุณได้10เหรียญเลยนะตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปคนที่ออร่าวิเคราะห์ดวงชะตาให้อันเนี้ยนะคะคุณจะมีเงินต่อไปนะถ้าวันนี้คุณไม่มีเงินหรือว่าวันนี้คุณกำลังติดปัญหานู่นนี่นั่นอะไรของคุณน้ำรู้เต็มไปหมดนะคุณจะมีเงินเป็นมหาเศรษฐีเลยคือ10เหรียญเนี่ยมันเต็มที่เลยนะคุณมันไม่ใช่น้อยๆนะคุณจะต้องทำการค้าและประสบความสำเร็จมากๆเลยแต่มันต้องมาจากความกล้าหาญของคุณเนี่ยแหละมันจะถึงสร้างเงินให้คุณได้ออร่ารู้ว่ามันมาจากความกล้าหาญจากการที่คุณกล้าคิดที่จะทำกล้าคิดที่จะลุยกล้าคิดที่จะบุกคุณจะมีเงินมีเงินมากๆเลยเพราะคุณจะบุกทะลุยไปข้างหน้าเลยออร่าไม่ทราบว่าคุณจะบุกไปทำอะไรอ่ะแต่คุณได้เงินมากๆเลยจากการเดินทางจากธรรมชาติที่มันสวยงามจากทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะสามารถทำเงินมันได้เพราะมันได้ The World มาตัวที่คุณคาดคิดไว้ ตอนนี้มันอยากด่าอะไรก็ด่าไปจำไว้เลยด่าฉันในความคิดของคุณมันคือ the world ไงฮะตัวที่มันอุดมสมบูรณ์คนที่ด่าก็คือด่าแต่คุณน่ะคิดเรื่องของเฮ้ยจะไปทำอะไรที่มันร่ำรวยเพราะว่าเห็น the world และเห็นความเป็นจริงและเห็นแล้วว่าเฮ้ยโลกนี้มันสามารถสร้างเงินได้เยอะเลยว่าไอ้ตรงนั้นก็ทำได้ไอ้ตรงนี้ก็ทำได้แต่ไอ้คนด่าเป็นไงด่าจ้องด่าจ้องด่าไม่ทำอะไรหรอกพอถึงเวลาคุณยืนตัวได้นะคนพวกนี้ก็จะบอกนี่ไงเอื้อเห็นไหมฮะอีตอนทำไม่ทำอ่ะนั่งด่าคนอื่นเขาแล้วพอคนอื่นเขายืนได้มาว่าเขาอีกเห็นไหมฮะเนี่ยแหละค่ะคอยดูคุณจำไว้แล้วกันว่าใครอ่ะไม่เกิน1ปีหรอกคุณจะเห็นเลยเพราะคุณเป็นคนกระทำคุณจะประสบความสำเร็จแต่คนที่ไม่ทำเอาเท้าลาน้ำเนี่ยมันจะไม่ได้อะไรแล้วสุดท้ายเป็นไงฮะตกงานไม่มีเงินเกิดเหตุการณ์ไงคะ เมืองไทยอยู่ยากไม่มีกินจะต้องเดินทางไปสู่ต่างประเทศมันไม่ถูกใจฉันลองทำกินสิคะลองทำกินตามปกติเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยไม่เห็นคนอื่นเขาจะร้องไปต่างประเทศกันเลยมีแต่เขาชอบที่จะอยู่เมืองไทยเพราะเขาทำกินเป็นแล้วคุณดูว่าเจ้าของบ้านนะเขาจะยินดีต้อนรับคุณไหมแล้วเขายินดีต้อนรับคุณนะกี่วันแล้วเขาจะมีเพิ่มกฎระเบียบให้คุณไหมต้องกราบขอบพระคุณดวงชะตาของชาวราศีสิงห์เป็นอย่างสูงนะคะคำใดไม่สุภาพรากราบขออภัยในคำพูดด้วยนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับออร่าทาโร่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ